เฮ้ย หยุดมึง
คุณเสือ
เฮ้ยหยุด
คุณเสือ นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นคะ
มีคนยิงของโรงแรมอะแล้ววิ่งผ่านมาทางนี้ ผมวิ่งตามมา เห็นใครผ่านมาทางนี้น่าสงสัยบ้างไหม
ไม่มีนี่คะ
ไม่มีเหรอ ไม่น่าเป็นไปได้นะนี่ผมตามมาติดๆเลย
แต่ว่าไม่มีจริงๆนะคะ คือ ฉันไม่เห็นใครเลยจริงๆอะ
แล้วคุณมาทำอะไรแถวนี้
คือ ฉันจะไปนวดนะคะ ที่ริมหาด แต่ว่าพอดีได้ยินเสียงปืนดังมาจากทางนู้นนะคะฉันก็เลยวิ่งมาหลบตรงนี้ คุณยังคิดเรื่องเมื่อบ่ายนี้อยู่เหรอคะ
ผมไม่เข้าใจจริงๆไง ไอ้มือปืนมันรู้ได้ยังไง ถึงได้ชิงลงมือตัดหน้า
ลงมือตัดหน้า ตัดหน้าใครเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับ ผมหมายถึงไอ้มือปืนนี่มันไวจริงๆฮะ ขนาดผมวิ่งตามไปติดๆนะครับ มันยังหลุดมือผมไม่ได้เลย
แล้วคุณไปเกี่ยวอะไรกับเขาด้วยล่ะคะ ถึงได้วิ่งตามไปอย่างนั้น
คือพอดีผมกำลังจะขึ้นห้องอะได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย ก็เลยวิ่งตามไปอะ เห็นหลังมันไวๆเนี่ย อีกนิดเดียวอะเกือบจะได้ตัวมันอยู่แล้วเชียว
ฉันว่าดีนะคะ ที่คุณน่ะไม่ถูกยิงตายไปซะก่อน ถามจริงๆเถอะค่ะ คุณไม่กลัวหรือไงคะ
ไม่ครับ ตอนนั้นผมคิดอยู่อย่างเดียว จะจับมันให้ได้
ฉันว่าคุณน่าจะไปเปลี่ยนอาชีพเป็นตำรวจนะคะ ดูหน่วยก้านคุณน่ะก็ไม่เลวเหมือนกัน
ผมเกลียดไอ้พวกมือปืนนะ ไม่รู้หัวใจมันทำด้วยอะไรเที่ยวไล่ยิงคนมีทางสู้ ทั้งนั้นที่เขาไม่ได้ทำอะไรมันด้วยซ้ำอ่ะ
ฉันว่า มันอาจจะทำไปเพราะความจำเป็นนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง ไอ้พวกที่ถูกยิงอ่ะ ฉันว่ามันก็เลวเหมือนกัน บางทีนะ มันอาจจะเลวกว่าพวกมือปืนด้วยซ้ำ
ดูคุณจะเข้าใจหัวอกพวกมันเหลือเกินนะครับ ผมว่าผมเปลี่ยนอาชีพ ไปเป็นผู้มือปืนบ้างดีกว่า ครับ
ค่ะ
ผมเห็นข่าวพัสดีพิเชษนะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมยังแปลกใจอยู่เลยครับ ทำไมมือปืนเนี่ย มันถึงลงมือตัดหน้าเรา
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ไม่มีค่ะพ่อ ทุกอย่างเรียบร้อยดีค่ะ
หมายความว่าไง ตัดหน้า
เหมือนมันรู้ว่าเราต้องการพัสดีพิเชษฮะ
พ่อคะ หนูอาจจะอยู่ที่นี่สัก2 วันนะคะ
จะอยู่ต่อกี่วันก็ได้ตามสบายเลยลูก
พอดีลูกค้าโทรมาสั่งออเดอร์ดอกไม้ค่ะ
ของผมเหมือนกันครับ ลูกค้าโทรมาสั่งเฟอร์นิเจอร์ที่ร้านนะครับ
แล้วเย็นนี้ จะไปทานข้าวที่ไหนดีคะ
แล้วแต่คุณสิ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
อินคามีอะไรเหรอ
ทำไมเดี๋ยวนี้ผมโทรหาคุณทีไร คุณต้องถามว่ามีอะไรทุกที
ไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากสิฉันก็ถามไปแค่นั้นแล้วแหละ
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวมื้อเที่ยงนี้กินข้าวกันไหม
วันนี้เหรอ
ใช่
วันนี้ไม่ได้หรอก ฉันมีงานยุ่งทั้งวันน่ะ
โอ้ แค่ครึ่งชั่วโมงก็ยังดี
ไม่ได้หรอก วันนี้นะพี่แหม่มทำกับข้าวมากินที่ร้านด้วย
งั้นมื้อเย็นอ่ะ
เย็นก็ไม่ได้ วันนี้ฉันงานยุ่งทั้งวัน เนี่ยนะ กว่าฉันต้องเคลียร์ร้านเนี่ย ปิดก็ 3-4 ทุ่มนะ
แล้วนี่คุณจะออกไปหรือยังเดี๋ยวผมจะไปรับ
ไม่ต้องหรอก เนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะออกแล้ว แล้วเจอกัน
เดี๋ยวสิลิลลี่ลิลลี่
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
คุณขี่รถพาวนซะรอบกรุงเทพเลย สุดท้ายก็มาลงเอยที่สวนรถไฟ
ก็ผมไม่รู้จริงๆเนี่ยว่าจะพาคุณไปที่ไหนดีอะ กรุงเทพสมัยนี้เนี่ยนะ นอกจากคนเขาจะเดินห้างกันแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเขาไปเที่ยวไหนกันเนี่ย เออหรือว่าคุณอยากจะไปเที่ยวทะเลไหมล่ะไปบางแสนก็ได้นะ
แต่ว่าที่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ แต่คุณสัญญาอะไรกับผมอย่างได้ไหม
สัญญาอะไรหรอ
คุณอย่าบอกใครนะว่าผมพาคุณมาเที่ยวที่เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็มันเชยสิคุณ ถามได้ นี่ ถ้ามีคนอื่นเขารู้นะว่าผมพาคุณมาเที่ยวที่นี่เนี่ยเขาต้องอำผมจนตายแน่เลย อยู่ดีๆพาผู้หญิงมาเที่ยวสวนรถไฟ
นี่ ที่เนี่ยมันไม่เห็นจะเชยตรงไหนเลยรู้เปล่า ถ้าจะเอาให้ครบสูตรนะ จะต้องมากินส้มตำไก่ย่างด้วย
ส้มตำไก่ย่างเหรอ
ใช่
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปซื้อคุณนะคุณรอผมอยู่ตรงนี้นะ
ได้ละ เอาปูปลาร้านะ
โอเค
สวัสดีค่ะ Angel Cafe and Florist ค่ะ
ขอสายลิลลี่ครับ
ลิลลี่ไม่อยู่ค่ะ วันนี้เขาไม่เข้าร้าน
ไม่เข้าร้านงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ จะให้บอกว่าใครโทรมาคะ ไร้มารยาทจริงๆเลยอะ
นี่แกกล้าโกหกฉันเหรอลิลลี่?